สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรธันยธร ฟองสถิตย์กุลค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเอกเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์และการจัดการผลิตภัณฑ์ค่ะ อาจารย์จบปริญญาตรีโทด้านวิศวกรรมอุตสาหการ และปริญญาเอกจากประเทศญี่ปุ่น มหาวิทยาลัยมหานครโตเกียว ด้านวิศวกรรมไฟฟ้า และวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ ชุดวิชาที่อาจารย์รับผิดชอบและการเขียนตำรานะคะ อาจารย์รับหน้าที่ดูแลอยู่ใน 4 ชุดวิชานะคะ โดยในชุดวิชาแรกจะเกี่ยวกับระบบสารสนเทศ และระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรม ซึ่งชุดวิชานี้อาจารย์เป็นหนึ่งในผู้เขียนตำราเกี่ยวกับการผลิตในอุตสาหกรรมแบบดิจิทัลลีนนะคะ โดยในชุดวิชานี้จะพูดถึงความเป็นมาความสำคัญ และประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลลีนเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ รวมถึงกระบวนทัศน์การผลิตแบบลีนดั้งเดิมไปสู่การผลิตแบบดิจิทัลลีนด้วยค่ะ อีกชุดวิชา 3 ชุดวิชาถัดมานะคะ จะเป็นการออกแบบทางการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ การพัฒนากลยุทธ์ผลิตภัณฑ์รวมถึงนวัตกรรมการออกแบบ และการเลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะคะ โดยทั้งนี้ใน 3 ชุดวิชาก็เป็นการเรียนรู้ถึงแนวคิดนะคะ การสร้างมุมมองในการออกแบบของตัวผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่ผสมผสานกับหลักการทางวิศวกรรมนะคะ เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า หรือความต้องการของตลาดให้มากที่สุดค่ะ โดยชุดวิชาเหล่านี้ก็จะมีชุดฝึกปฏิบัตินะคะ หรือว่าเวิร์กช็อปสำหรับนักศึกษาที่ต้องการออกแบบทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีการดูงานนะคะ ในหน่วยงานต่างๆ และบริษัทเอกชนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ อย่างเช่นบริษัท SCG